คือเรื่องของเรื่องท่านผู้ชม มันมีเกมตามที่เห็นอะ คืออยากดูเกมอะไรก่อนก็ คอมเมนต์บอกมาเลยครับ แต่บอกเกมนึงนะ เกมเนี้ย ไอเกมนักเลงตีกันเนี่ย มันจะมีปัญหาอยู่ก็คือ อ่า frame rate ที่มัน ไม่นิ่งในตัวเกม และ เล่นไปเล่นมา มันอาจจะทำให้เกมหลุดหรือเกมค้างได้ ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไร แต่ตัวเกมเนี้ยมันมีปัญหาตั้งแต่ในสมัย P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  ทู P สอง แล้ว ก็ อยากให้ทุกอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกมาครับ จะจะทำแล้วก็ลงให้ แต่ตอนนี้ก็ พิมพ์บอกมา เดี๋ยวจัดให้ เกมแรกครับ เป็นนินจาเต่า อวตาร แอล บี เอ็กซ์ นักดนตรีการนี้ไว้ก่อน เบนเทน ล่าสัตว์ หนึ่ง ล่าสัตว์สอง ล่าสัตว์สาม แล้วก็คิงคอง ครับ สำหรับ เกมที่จะมาบอกก็มีแค่นี้ อ่าแล้วก็มีเกมแบ็คแบ็คอีกเกมหนึ่งแต่แบ็ค ต้องขอขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอก่อน ขอปรับตัวอะไรนิดๆหน่อยๆแป๊บนึง จะลอง test ดูว่าเล่นได้ไหม ก็ โอเค ตามนี้ครับ แล้วเจอกัน โหวตเกมกันมาด้วยนะ